วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวสุดหรูที่สารินวิสต้าสวนวนารมย์ หลังที่พามาดูมีพื้นที่ใช้สอย 214 ตารางเมตร ที่ดิน 107 ตารางวา หลังนี้เป็นแปลงมุมค่ะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เริ่ม 4.7 ล้าน เมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะพบกับโซนนั่งเล่นค่ะ ที่มีดีไซน์เรียบหรูสไตล์ Contemporary เพดานสูงทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายมากๆ บอกเลยว่าชอบแปลงนี้ค่ะ เพราะภายในบ้าน built-in หรูและตกแต่งให้ทั้งหลัง ถัดมาจะเป็นมุมรับประทานอาหารสุดพรีเมียม 6 ที่นั่งที่จัดไว้อย่างลงตัว และเครื่องนี้จะเป็นระบบ Safety System Smart Home Automation ค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้จะเป็นห้องครัว Built-in เชื่อมกับโซนหลังบ้าน ที่มาพร้อมครัวไทยตอบโจทย์สาย cooking มากๆ ต่อไปก็จะพาไปดู Master Bedroom จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านค่ะ ในห้องมีขนาดกว้างมาพร้อม Walk-in Closet ส่วนห้องนอน 2 จะอยู่ทางฝั่งหลังบ้านค่ะ มีพื้นที่ให้เยอะสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้สบาย ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวทำเลดีสุดๆ ใกล้เซ็นทรัลเพียง 10 นาทีค่ะ